สวัสดีค่ะสวัสดีวันอาทิตย์นะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่15นะคะ เป็นวันพระนะคุณสุก็ไปใส่บาตรเรียบร้อย <laughs> พระมาสี่รูปนะคะ สุก็ไปใส่บาตรเรียบร้อยนะคะ วันนี้อุณหภูมิ17องศาค่ะณตอนนี้นะคะเมื่อเช้า16องศาโอ้โหหนาวมากนะคะคุณสุต้องคลุมด้วย <laughs> ผ้าพันคอ ผ้าพันคอเมื่อเช้าโอ้หนาวนะคะบางคนนั่งสั่นก็ <laughs> เลยรอพระมานะคะหนาวมากเลยนะคะโชคดีที่คุณสุใส่เสื้อถักแล้วก็ผ้าพันคอพันอีกแล้วก็ใส่ผ้าฝ้ายนะคะข้างในนะคะคุณสุใส่ผ้าถุงอยู่ข้างในอันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงผ้าลิซ่าทับอีกทีหนึ่งนะคะลิซ่าสีเม็ดมะขามสีแดงช้ำนะคะนะ อากาศเย็นสบายคุณสุอยู่ได้สบายเลยค่ะถ้า17 16 17องศาแต่ถ้าคนปกติเขาจะหนาวนะคะ <laughs> แม่บ้านคุณสุเมื่อกี้ฝาดถนนเขาบอกว่าคุณสุถามว่าทำไมมาฝาดสายจัง9 โมงเขาบอกว่าโอ้โหออกมาได้ไงเจ้หนาวก็ได้ขนาดนี้ <laughs> เขาหนาวจนไม่ฝาดถนนรอให้แสงแดดออกมา เขาบอกว่าเขาหนาวเขาทำงานให้เทศบาลนี่ค่ะก็คือต้องฝาดตอนเช้าเนาะ <laughs> ส่วนคุณสุธรรมดาชิวๆเลยนะคะคือไม่ถึงกับหนาวมากสำหรับคุณสุนะคะความปวดของขาไม่มีเลยเพราะว่าอุณหภูมิความหนาวเขาโอเคเลยนะคะ <laughs> โอเคเลยนะคะ คุณสุใส่ลิซ่าสีแดงเข้ากับวันนะคะคุณสุใส่เข็มขัดเอานะคะ <laughs> ใส่เข็มขัดเอานะคะลิซ่าสีแดงเม็ดมะขามมาเรียบร้อยนะคะวันนี้จะว่าด้วยผ้านางพญาอีกวันหนึ่งนะคะนะมัดหมี่นะคะมัดหมี่กัดลาย มาสีเดียวนะคะกัดลายราชวัตรนะคะมาสีเดียวแล้วก็ลิซ่าแล้วก็นางพญาของคุณสุก็คือนะคะไหมคำแก้วลายแพรวานะคะเนื้อใหม่นะคะเนื้อใหม่นะคะ เนื้อใหม่ไหมคำแก้วแล้วมีหัวผ้าซิ่นนะคะมีหัวผ้าซิ่นนะคะ มีหัวผ้าซิ่นนะคะนะแล้วก็ เสื้อของคุณรุจิราชเสร็จเรียบร้อยนะคะสีปูนแดงนะคะพี่บัวผันเอามาส่งโทรหาคุณสุสุบอกว่าน้องมาใส่บาตรเขาก็เลยวางไว้เลยสุก็เลยมารีดเหลือคุณสุเจ็บคอนะคะเหลือเจ็บคอเนี่ยเอาไว้ก่อนเพราะว่าส่วนโอ้นะถ้ารู้ว่าพี่บัวผันถักลายดอกทานตะวันสวยขนาดนี้ให้ถักตั้งนานแล้วค่ะสวยไม่มีที่ติจริงๆเพราะว่าพี่บัวผันก็เจ๋งเรื่องคอคุณสุเจ็บไม่ยากเลยแล้วก็เจ็บออกมาสวยแล้วก็ลึกแล้วก็ใส่เข้าไปปั๊วเลยนะเพราะว่าพี่เขามีความชำนาญแล้วเพราะว่าแก้ไขงานคนอื่นเยอะก็เลยเกิดความชำนาญนะคะนะอันนี้คุณสุใส่ผิดด้านอยู่นะคะ <laughs> จึงต้องกลับด้านนะ ต้องกลับด้านนะเดี๋ยวคุณสุกลับด้านก่อนนะคะนะ เรียบร้อยค่ะสวยเลยนะคะสีปูนแดงนะคะคนไหนจะถักสีปูนแดงนะคะอันนี้สีปูนแดงแบบคุณธิดานะคะแบบนะคะสีปูนแดงหรือว่าสีปูนแห้งนะคะหรือสีโอรสคล้ายๆสีโอรสนะคะ จะนึกออกแล้วนี่ไง มีเหลือพี่ก็มาให้เก็บคอนะคะ027นะคะ สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเอารอไว้คุณสุเก็บคอเสื้อนะคะ ดีไปใส่บาตรกลับมาก็เลยเป็นวุ่นวุ่นวายๆ <laughs> ไม่ได้เตรียมไว้ค่ะ เพราะอะไร เพราะเราก็ต้องเตรียมไปใส่บาตรก่อนเนาะ วันนี้วันพระเราก็ต้องทำหน้าที่นะ บุญก็ทำนะคะงานก็ทำ <laughs> หน้าที่แม่ก็ต้องทำนะคะ <laughs> หน้าที่อะไรที่มีหน้าที่เราพึงกระทำนะคะนะ นี่ค่ะสูตรเชื่อมรักแร้เรียบร้อยนะคะลายสับปะรดใหญ่นะคะก็รอชมนะคะสูตรทำหน้าต่ำหลังสูงเรียบร้อยนะคะนะ เดี๋ยวนะคะ คืองานสับปะรดอ่ะเขาบังคับลายเราอยู่แล้วนะคะบังคับว่าไปกลับกี่รอบอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องลงลายของเขาอันนี้คือด้านหลังนะคะอันนี้คือที่คุณสุถักไปกลับนะคะ ที่คุณสุถักไปกลับนะคะจะกี่ครั้งก็ช่างนะคะต้องให้มันลงลาย <laughs> ถ้าไม่ลงลายนะ ไปไม่รอดหรอกค่ะนะคะไปไม่รอดเนาะอันนี้คุณสุคิดตัวแรกเลยนะคะที่ทำหน้าต่ำหลังสูงของลายสับปะรดใหญ่นะคะตอนนี้คุณสุก็นี่ค่ะตรงแรกๆก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ คุณสุให้ดูตรงเชื่อมแรกเห็นไหมก็จะมีดอกขึ้นมาหลายนางก็จะคอยตามตอนนี้ก็ถักวนได้เลยนะคะถักวนได้เลยว่า ถักไปเลยนะคะว่าจะถักกี่ดอกนะคะตอนนี้อก36นะคะ อก36นะคะ <laughs> ก็รอชมนะคะนะรอชมแล้วค่อยออเดอร์คือให้คุณสุเสร็จก่อนแล้วค่อยออเดอร์คุณสุนะคะ <laughs> เพราะว่าคุณสุทำตัวแรกที่ทำหน้าต่ำหลังสูงของลายสับปะรดใหญ่นะคะคุณสุแกะจากรูปภาพเฉยๆรูปภาพนิดๆหน่อยๆ <laughs> ของที่พี่นิพาส่งมาให้ก็ลองแกะดูแล้วก็ออกมาก็น่าจะสวยพอรีดแล้วน่าจะสวยเดี๋ยวคุณสุก็จะถักลงตัวให้เสร็จเลยแล้วค่อยจะทำแขนนะคะเพราะว่าคุณสุต้องคิดแขนนะคะคิด เพราะคุณสุต้องเอาแขนเข้าไงคะแล้วก็เพิ่มจีดอกหรือว่าทำจีดอกเอาเข้ายังไงอะไรอย่างนี้นะคะนะแล้วถึงทำไงถึงจะลงลายเขาคอยตามอะไรส่วนตัวเรียบร้อยส่วนคอไม่ต้องห่วงคุณสุทำคอนี่ไม่มีปัญหาแล้วนะให้กลมดิกยังไงก็ได้นะคะทำคอสี่เหลี่ยมก็ได้ทำคออะไรก็ได้แต่นั่งหน้าต่ำหลังสูงที่ใส่สบายเลยนะคะนะ โอเค คุณสุจะทำเสื้อตัวนี้เพื่อเป็นเสื้อตัวอย่างนะคะเพื่อจะให้ลูกค้า หรือว่า FC F บางงั้นเถอะ <laughs> เพื่อให้ FC F คือสั่งถักว่างั้นเถอะนะคะนะบางครั้งคุณสุก็ต้อง drop งานเพื่อว่าทำลายใหม่ขึ้นมาอะไรแล้วก็คิดค้นหน้าต่ำหลังสูงแล้วก็ทีมงานของคุณสุด้วยนะคะส่วนกระเป๋าของคุณบุญลือนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะนะสีเบจโอ้โหสวยมากคุณสุชอบมากค่ะพอเห็นแล้วชอบเลยอยากได้ นะคะสวยมากเลยนะดูสิ สวยสวยสีเดียวก็สวยนะคะอย่าว่าไปนะคะเห็นไหมคะนะเดี๋ยวส่งให้นะคะตอนนี้ก็เหลือแต่ซับสีแดงช้ำซับคุณสุอาจจะส่งไปทีหลังก็ได้นะคะนะแต่เดี๋ยวถ้าซับมาเพื่อนกำลังตัดอาจจะมาส่งวันนี้แล้วให้พี่แดงพี่มุกเขาเย็บให้ส่วนอย่างอื่นครบเรียบร้อยนะ ต้องรอผ้าถุงอัดผ้ากาวผืนหนึ่งด้วยนะคะนะ เดี๋ยวติดชื่อให้ลูกไหวนะคะของคุณเรียบร้อยนะคะผ้าถุง กระเป๋าเรียบร้อยนะคะนะโอเคโอเคค่ะ มาขายเลยเพราะว่าวันนี้จะเดินทางไปหาหน่อยเคนหง <laughs> เพื่อนๆชวนนะเพื่อนเขาอยากไปอยากไปก็พาไปนะคะพอไหวค่ะถ้าอากาศเย็นสู่ไปแล้วก็สู่ก็อยู่ในแอร์ได้นะคะขับรถไม่มีปัญหาค่ะเพราะมันอยู่ในแอร์ <laughs> ขับรถไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณสุอยู่ในรถได้สุขับรถได้เพราะสุก็จะชำนาญในการขับรถระดับหนึ่งเพราะว่าขับมาทั้งชีวิตค่ะ <laughs> แต่ขับช้าหน่อยแค่นั้นเองถ้าขับแค่60 70คือไม่เกินเนี่ยค่ะ ขับ60 70ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็ไปตามสภาพของร่างกายเรานะคะแต่คุณสุก็โอเคแล้วพออยู่ได้อากาศเย็นก็พออยู่ได้แล้วนะคะภูมิคุ้มกันก็มาเรียบร้อยนะคะ <laughs> มันก็แวบๆเหมือนลูกโป่งอะเนาะ <laughs> นะคะโอเคเรามาดูว่านี่ผ้าถุงกัดลายราชวัตรนะคะ คุณสุมาแค่2ผืนนะคะมาแค่2ผืนนะคะสวยจริงๆนะคะสีนี้นะคะเป็นสีที่แปลกมากนะคะจะแดงก็ไม่แดงจะช้ำก็ไม่ช้ำดูสิ สีสวยมากเลยนะคะลายพญานาคคู่นะคะ สวยจริงๆสวยจริงๆเห็นไหมคะ เป็นสีเหมือนหมากสุกนะ เป็นสีช้ำๆเหมือนมะเหมี่ยวนะคะ สีแดงช้ำๆเหมือนมะเหมี่ยว ลายกัดลายราชวัตรนะคะลายมัดหมี่นะคะสวยมากเลยนะคะนะใครทันใครได้สุก็ <laughs> เรียกหามาให้นะคะ สรรหามาให้นะคะลายผู้เฒ่าเรานะคะสวยจริงๆนะคะกัดลายราชวัตรนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายเนาะ ลายแรกนัมเบอร์1เลยค่ะนะ ใครทันใครได้เลยนะคะสวยจริงๆนะคะสีก็สวยถูกใจเลยนะคะนะสีถูกใจจะแรกจะใส่ <laughs> นะคะสวยจริงๆนะคะกัดลายราชวัตร250 บาทนะคะ สวยจริงๆนะคะ มัดหมี่นะคะ มัดหมี่ลิซ่ามาครบสีเรียบร้อยแล้วนะคะครบสีเรียบร้อยก็คือสีแรกที่คุณสุใส่เลยสีเม็ดมะขามนะคะนะสีเม็ดมะขามนะคะที่คุณสุใส่นะคะคุณสุใส่สีเม็ดมะขามนะคะ สีแดงนะคะแดงก่ำแดงช้ำๆนะคะลายบันไดสวรรค์ค่ะนะคะ มัดหมี่นะคะฝ้ายมัดหมี่นะคะกองออยได้เลยนะคะนะ ตัดอะไรก็ได้แต่กระโปรงก็ได้อะไรเลยนะคะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มุกมาอัดผ้ากาวนะคะนะพี่มุกไปอัดผ้ากาวนะคะ แล้วก็สีของคุณสุมาเรียบร้อยนะคะ น้ำเงินค่ะนะคะ สีแบบคุณสุไม่มีหัวผ้าซิ่นนะคะนะแต่ความยาวเท่ากันนะคะนะคือไม่มีตรงคาดตรงหัวนะคะนะลายของคุณสุใส่นะคะคุณสุซักแล้วค่ะ <laughs> ลิซ่านะคะสีน้ำเงินค่ะสีขามสีดั้งเดิมคือสีนี้นะคะที่สกลนครก็คือเขาทอสีนี้เขาเรียกสีคามนะคะนะสีดั้งเดิมของเขาเลยนะคะนะนะลิซ่าลายบันไดนะคะนะคุณสุก็ตัดเรียบร้อยใส่มาประมาณ3 ปีแล้วค่ะนะคะ3 ปี 4 ปีก่อนป่วยนะคะนะสีน้ำเงินค่ะมาเรียบร้อยนะคะนะ250 บาทนะคะมัดหมี่ลายบันไดสวรรค์นะคะแล้วสีชมพูนมนะคะ ชมพูนมนี่คือสีมาใหม่2สีนะคะก็คือสี คามกับสีคามเป็นสีดั้งเดิมแล้วก็สีชมพูนมนะคะนะใครชอบแนวหวานนะคะก็รับนางไปเลยนะคะ ลิซ่าค่ะนะคะหรือบันไดสวรรค์นะคะ มาครบสีเรียบร้อยนะคะนะส่วนน้ำตาลหมดนะคะ น้ำตาลขายหมดนะคะแล้วก็สีกะปินะคะชมพูกะปินะคะสุชอบสีนี้แหละค่ะ <laughs> ชอบสีนี้นะคะชมพูกะปิว่าจะใส่แต่มันไม่เข้าคือมันสีอ่อนกว่าเสื้อคุณสุว่างั้นเถอะนะคะนะ ชมพูกะปิค่ะนะคะ รู้สึกว่าสีนี้คุ้มค่ะสีนี้ สีมาใหม่อีกสีนะคะ สีเหลืองทุยทุย สีเหลืองค่ะ สีเหลืองตุนตุนทุยทุยนะคะนะบันไดสวรรค์นะคะสีเหลืองในหลวงเรานะคะเอาไปตัดได้เลยรับรองนะคะหนังนิ่มเลยนะคะกองเยาะได้เลยเป็นงานผ้าฝ้ายผ้ากาวแล้วตัดได้เลยนะคะนะหรือจะตัดกับคุณสุก็ได้หรือถ้าเราเป็นช่างเราก็ไปตัดเองได้เลยนะคะนะโอเคนะคะครบค่ะครบสีเรียบร้อยค่ะสีน้ำตาลปรากฏว่าน้ำตาลหมดรอรอบหน้าแล้วค่ะ <laughs> รอบนี้น้ำตาลหมดที่จริงน้ำตาลรอบที่แล้วก็มาเยอะแต่มันหมดเนาะ โอเค แล้วคุณสุลืมให้ดูผืนนี้นะคะ นะคะ หัวแดง อันนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ ลายแพรวาข้างในนะคะลายแพรวาสีดำข้างในอันนี้สวยนะคะนะคนสั่งเยอะก็สั่งสั่งสั่งมาสั่งมาสั่งมานะคะเดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ <laughs> เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนิ่มๆนะคะอันนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะนะ ตีนภูไทยหัวภูไทยนะคะนะ300 บาทค่ะนะคะนะไอ้ที่300 บาทเนี่ยได้กำไรน้อยมาก <laughs> นะคะนะไม่อยากเอามาขายเท่าไหร่ต้นทุนเขาสูงมากเลยนะคะนะโอเคมาเนื้อใหม่เมื่อกี้เนื้อผ้าฝ้ายในเมื่อใหม่นะคะนี่มาใหม่นะคะสีแดงค่ะนะคะ สีแดงนะคะ เป็นหัว สีแดงค่ะ หัวผ้าซิ่นเขาจะพับลงนะคะเวลาตัดเขาจะพับลงให้เก๋ๆนะคะนะ เนื้อใหม่นะคะเนื้อใหม่แพรวากาฬสินธุ์ค่ะนะคะนะ สวยมากเลยไม่แข็งนะคะ กำได้เลยนะคะนิ่มๆนะคะ นะ เงียบเลยนะคะไม่มีที่ติเลยนะคะนะหาซื้อบ่ได้ราคานี้นะคะหาซื้อไม่ได้จริงๆค่ะนะคะนะเพจไหนก็ไม่มีใครขายค่ะนะคะมีแต่คนขายราคา500-600นะ690 500 559อะไรเงี้ยไม่มีใครขายแล้วค่ะ300ไม่มีจริงๆนะคะนะไม่มีใครเอาเงินมาลงทุนแล้วมาขายเอาเงินกำไร20-30แล้วค่ะมีคุณสุคนเดียวตัวเฉลี่ยกับตัวอื่นนะคะแต่คิดว่าจะไม่เอามาอีกแล้วค่ะเพราะว่ามันหนักต้นทุนเราอะสีแดงค่ะนะคะสีแดงนะคะ หนักต้นทุนเกินนะคะ บางครั้งก็ลงทุนมากก็ไม่ไหวนะกำไร ลงทุนเยอะๆนะคะสีนางพญาที่คุณสุขายนะคะนะสีเขียวค่ะเขียวไปตองอ่อนที่เพื่อนคุณสุซื้อบอกว่าผ้าอะไรมันได้สวยขนาดนี้เพื่อนคุณสุนี่นั่งคำอยู่นั่นแหละว่าเฮ้ยเพื่อนผ้าอะไรมันได้สวยขนาดนี้นะคะสวยจริงๆค่ะ สวยไม่มีที่ตินะคะและนางคือนิ่มนะคะ นางคือนิ่มนะคะกองยอดได้เลยนะคะเนื้อใหม่นะคะนะ รับรองไปงานแต่งงานอะไรนะคะรับรองไม่เสียหน้าเขาแน่ๆเลยนะคะใส่ไปเลยนะคะระดับโรงแรมโอ้โห7 ดาว 10 ดาวก็ใส่ไปเลยนะคะรับรองนะคะไม่มีใครติเรามีแต่คนจะเดินมาจับด้วยซ้ำนะคะว่าผ้าอะไรมันได้สวยขนาดนี้นะคะนะ เนื้อผ้าทุกอย่างสวยไปหมดเลยนะคะมันไม่น่าจะราคา <laughs> คุณสุก็ไม่น่าจะขายนะน่าจะขาย500นะสีมาใหม่นะคะ ใครเห็นสีนี้ต้องบอกว่าซื้อให้ของขวัญได้เลย เทาค่ะ เทาขี้ม้าตุ่นๆนะคะ เทาขี้ม้านี่หัวพระสิ้นเขานะคะ ดูนะดูความละเอียดของนาง ละเอียดยิบเลยนะคะนะ ทั้งละเอียดทั้งนิ่มนะคะเหลือเชื่อนะไม่รู้ทำได้ยังไงนะคะสวยไม่มีที่ติเลยค่ะนะคะ นะคะ ว่านางพญาสีเขียวเป็นนางพญาเจอสีนี้นะโอ้โหสุขว่าหรือคุณสุชอบสีแบบนี้ก็ไม่รู้ดูความสวยของนางค่ะนะคะ300 บาทค่ะ สีส้มค่ะส้มโอรสนะคะ สีส้มค่ะ คนชอบส้มก็เห็นก็ตื่นตานะคะนานๆจะมีสีส้มเพื่อนคุณสุชอบสีส้มค่ะนานๆเจอสีส้มก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ สวยจริงๆใช่ไหมคะสวยจริงๆ สวยจนสุดจับค่อยๆอะ อะไรที่มันแบบ โอ้ย มาสีนี้ค่ะ มาคนไม่ซื้อนะคุณสุท้าเลย ชมพูอมม่วง ชมพูอมม่วงค่ะดูงานละเอียดของเขาให้ดูใกล้เลยนะคะ ดูงานค่ะ ขีดฝ้ายขึ้นมาเห็นไหมคะ ละเอียดยิบเลยค่ะไม่มีที่ติอะนะคะนะแล้วความนิ่มอีกต่างหากโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นโอ้โหดูสิ สวยจริงๆสุดยอด ตัดสักผืนดีไหมเนี่ย โอ้ยอยากได้อยากได้ เอานะเดี๋ยวพี่พวกว่าอาถ้าเกาสุจะเอาผืนหนึ่ง เอาสีนี้ละ ถ้าไม่สีนี้ก็สีเทาอะ ชอบมากเลยอยากได้ผ้าถุงหรูๆสักผืนนะคะอย่างลิซ่าเขาใส่ทั่วไปใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านใส่อะไรอันนี้มันไม่ใช่อ่ะต้องไปงานหรูๆเลยพอดีเพื่อนก็จะเปิดร้านใหม่นะคะเปิดคาเฟ่วันที่30ก็จะเลี้ยงพระเพนคุณสุตัดเลยตัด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  โอเคนึกออกละ ตัดเลย <laughs> รอชมรอชมรอชมนะคะนะคนไหน300กับ250เองนะคะนะ โอเค วันนี้ก็จะไปถ่ายรูปดอกไม้เพราะหน้าหนาว ทางอีสานจะมีดอกไม้เยอะนะคะนะเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆกันนะคะนะเพื่อนๆไปใส่บาตรด้วยกันแล้วพี่อ้อยเพื่อนๆลุงสุก็นี่แหละคนป่วยด้วยกันนี่แหละ นะคะไม่มีอะไรอากาศเย็นมากค่ะตอนนี้ยังอุณหภูมิยัง17องศาอยู่ยังใส่ถุงเท้าอยู่นะคะหนาวน้องหญิงใส่ทั้งขายาวทั้งเสื้อกันหนาวเลย <laughs> นะคะหนาว <laughs> น้องหญิงก็ไปใส่บาตรแต่เช้าวันศุกร์ก็ไปใส่บาตรนะคะเอาบุญมาฝากกันนะคะกุศลเราพึงกระทำเรื่อยๆนะคะจาคะก็คือการให้ทานการเสียสละการลดความตระหนี่นั่นเองพอเราลดความตระหนี่มากๆแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ พอเราลดความตระหนี่มากๆนะคะ เราลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตัวตนเราจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราไม่ตระหนี่แล้วไง <laughs> เราไม่ขี้เหนียวแล้วใช่พอเราไม่ขี้เหนียว ตัวตนเราจะน้อยลง พอตัวตนน้อยลง ถ้าไม่มีตัวกู กับของกูเมื่อไหร่นะคะ นั่นแหละค่ะคำว่านิพพานอยู่ใกล้ๆนั่นเองนะคะนะ <laughs> อันนี้คำกล่าวของพระ อาจารย์ พุทธทาส <laughs> พระอาจารย์พุทธทาสนะคะ ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าตัวกูของกู ไม่มีเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ นิพพานอยู่ในใจเราแล้วนะคะนะ <laughs> ทำให้หลุดชาตินี้แหละนะคะทำให้หลุดชาตินี้แหละนะคะนะข้ออะไรคะข้อสนิมที่เกาะกินใจก็คือข้อตัวกิเลสนะคะนะเองนะคะ การที่เราไปใส่บาตรไปทำบุญอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ากุศลนั้นมันจะพูนไว้เองนะคะนะเราทำเรื่อยๆทำเป็นอุปนิสัยทำจนความตระหนี่เราน้อยจาคะ เราจนความขี้เหนียวเราตัวตนเราน้อยลงน้อยลงปุ๊บนั่นแหละค่ะนะคะ ก็เท่ากับว่าเราได้บุญโดยอัตโนมัติแล้วนะคะ การให้ก็สูงโอ้โหสวยเห็นเสื้อคุณรุจิรัตน์ได้สวยจริงๆอยากได้แล้ว สวยจริงๆอ่ะเสื้อคุณรุจิรัตน์โอ้โหสวยสวยไม่มีทิฏฐิเลยนะคะ วันนี้คุณสุใส่เสื้อน้องแกนมันเลยเพราะแขนมันยาวนะคะมันจะได้อุ่นๆแล้วคุณสุก็จะไปดูว่าใส่เสื้อตัวไหนมันจะอุ่นกว่านี้หรือเปล่าไปค้นใหม่ <laughs> แต่คงอากาศคงจะเริ่มเย็นขึ้นเริ่มอุ่นขึ้นเนาะคงไม่หนาวขนาดนี้นะตอนนี้ 9:10 น.นะ17 องศาอยู่เลย จะสั่นวอกวอกวอกน้อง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 จิ๋วนั่งใส่บาตรสั่นวอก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 ขณะคลุมผ้านะ คุณสุบอกว่า ให้มันได้อย่างนี้เลยคุณสุชอบอากาศเย็นๆเพราะว่าโลกคุณสุต้องอยู่กับอากาศเย็นนะคะนะเพื่อนก็บอกว่าโอเคแล้วสิโอเคแล้วโอเคแล้วนะคะโอเคแล้วนะคะนะก็ไม่ปวดไม่อะไรก็ถือว่าโอเคคือ คุณสุป่วยแค่ ขึ้นอยู่กับภูมิถ้ามีภูมิต้านทานคุณสุก็ไปไหนก็ได้เพราะว่าปกติคุณสุก็เป็นคนไปอยู่แล้วเป็นคนไปตลอนทัวร์อยู่แล้วเป็นคนสาธารณะเป็นคนจิตอาสา <laughs> รับส่งพระไปนู่นไปนู่นไปตลอดอยู่แล้วชีวิตคุณสุนะคะนะคุณสุก็จะเป็นคนอย่างนี้นะคะเป็นคนอย่างนี้โอ้อย่างภูทับเบิกอย่างผาซ่อนแก้วโอ้ไปไม่รู้กี่รอบอะ <laughs> ไปจนเจ้าของรีสอร์ทชวนให้ไปถือศีลบวชที่ ผาซ่อนแก้ว <laughs> ให้ไปบวชชีที่นั่นจนชวนนะ <laughs> ไปขนาดนั้นแหละค่ะคุณสุนะคะแต่ก่อนคุณสุก็จะเป็นคนที่ชอบไปทางนี้คือแสวงบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะไปตลอดแล้วก็ทำงานแล้วก็แสวงบุญอยู่แค่นี้ชีวิตอยู่แค่นี้ <laughs> ดูเหมือนจะมีความสุขนะที่จริงคุณสุก็มีความสุขระดับหนึ่งแต่เพียงแต่ว่า คุณสุต้องเลี้ยงดูบุตรหลานแล้วก็เลี้ยงดูบริวารจึงเลยต้องทำงานด้วยแต่ถ้าคุณสุเป็นคนที่มีปัจจัยพอประมาณที่ว่าพอประมาณนะที่นี้พออยู่ได้คือสุก็ไม่ได้ว่าต้องรวยนะถ้าพออยู่ได้คุณสุก็จะไปทางนี้เลยก็คือสุเคยไปที่ปักธงชัยเป็น ที่อยู่ของแม่ชีเป็นโรงเรียนแม่ชีว่างั้นก็คือเป็นสำนักของแม่ชีนะคะ ที่ปักธงชัยของ โสมนะคะของ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะคะโสมท่านสร้างที่นั่นคุณสุก็ไปทำบุญที่นั่นไปหลายเรื่องอยู่หลายเรื่องทำต้นเงินไปทำอะไรไปแล้วก็สนิทกับแม่ชีค่ะ คือสนิทกับแม่ชีเพนที่อยู่วัดปากน้ำนะคะท่านก็บอกว่า โยมบวชไหมโกนผมไหม โอ้โหว่าโอ้มาตั้ง3รถตู้มาถามอยู่คนเดียว มาถามอยู่คุณสุคนเดียวให้โกนผมคุณสุกราบอยู่อ้าวแม่ชีไปนั่งข้างๆว่าโยมบวชไหมโยมบวชได้นะ เขาเลยว่าโอ้โยมยังต้อง มีภาระเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับแม่ชีเขาคงดูส่วนรวมองค์รวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมากระซิบว่าโยมบวชไหมโกนผมไหมคือคนจะบวชไม่ใช่บวชได้ง่ายนะคะ คือที่วิไลนั่นนะเพราะว่าเป็นของหลวงใช่ไหมคะของสมสาวรีนะคะก็ <laughs> แต่ แม่ชีเขาก็มาคุยกับคุณสุเลยว่าคุณสุยังต้องรับใช้ทางนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคุณสุก็ไปที่ไหนก็ขนาดไปพระธาตุพนมนะคะแม่ชีเล็กนะคะคือแม่ชีเล็กจะเป็นแม่ชีที่ดูแล คือเหมือนกับดูแลช่วยเจ้าอาวาสที่ พระธาตุพนมนะคะแม่ชีเล็กก็แล้ว ก็แม่ชีน้อยนะคะคุณสุก็นอนกับแม่ชีน้อยคุณสุไปถือศีลที่นั่นนะคะไปถือศีล5 วัน 5 คืน 4 คืน 5 วันที่นั่นแล้วคุณสุก็ ไปทานข้าวคือแม่ชีเล็กก็ให้เกียรติ <laughs> คุณสุให้ทานข้าวให้ฉันข้าวด้วยให้ฉันข้าวไปทำวัดเย็นด้วยกันอะไรเงี้ยทำวัดเย็นทำวัดเช้าอะไรเงี้ยเวลาเมียผู้ว่าหรือผู้ว่ามาคุณสุก็ได้ไปต้อนรับกับ ชีเล็กนะคะก็ไปต้อนรับไปถือพวงมาลัยอะไรเงี้ยให้ผู้ว่าให้อะไรเงี้ยก็ แม่ชีเล็กบอกว่า สุมาลาโกนผมไหมบวชไหม <laughs> ดูสิ สุเลยว่าเอ๊ะเราเนี่ยสงสัยมันมีแสงหรือเปล่า มันมีแสงบอกว่าคนนี้ต้องบวชชีหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะก็โดนทักอยู่2 รอบตอนกลับ ก็ไปกราบชีเล็กแล้วก็ชีเล็กเลยว่าน่าจะบวชอยู่ด้วยกันนะช่วยพุทธศาสนาแล้วก็อยู่พระธาตุเพราะว่าพระธาตุคือ พระธาตุพนมคือไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปบวชได้ง่ายมีคนมาขอบวช แม่ชีเล็กก็ไม่ให้บวชนะคะ ท่านอาจจะเล็งเห็นอุสุอะไรสักอย่างนึงจิตอาสาสูงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วท่านคงจะไปแอบดูตอนสุปฏิบัติเพราะคุณสุปฏิบัติถึงตี 3ทุกวันนะคะแล้วก็นอน2 ชั่วโมงก็ตี นอนชั่วโมงเดียวอะนะคือนั่งงีบเอาอะนั่งงีบแล้วคุณสุก็ไปทำวัดเย็น ทำวัดเย็นทำวัดเช้าอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนทำหน้าที่ตรงๆเป๊ะๆแล้วคุณสุก็ตั้งใจว่าเมื่อไปแล้วคุณสุต้องปฏิบัติให้ได้อะไรเงี้ยคือเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิจนถึงตี 2 ตี 3เหลืออยู่คนเดียวนะคะ เดินรอบพระธาตุพนมเหลืออยู่คนเดียวนะคะคุณสุก็หนาวมากแต่คุณสุก็ ตั้งใจนะคะท่านอาจจะไปแอบดูอะไรเงี้ยถ้าคือเรียกไปคุยบอกว่า โกนผมบวชชีไหมอยู่ที่นี่ไหมอะไรเงี้ยคุณสุก็กราบท่านกราบแม่ชีเล็กแล้วก็บอกว่า สาธุขอบคุณขอบคุณคือเวลาคุณสุไปหา 3-4 ปีที่แล้วคุณสุก็ไปหานะคะไปกราบไปหาแล้วก็ถามชีเล็กว่าจำได้ไหมโอ้ยจำได้จำชีคนสวยได้เขาว่า ชีคนสวยขอบคุณนะคะสุก็ถ่ายรูปมาอยู่นะคะถ่ายรูปตอนอยู่พระธาตุพนม นะคะคุณสุก็จะแสวงบุญขนาดไป นะคะ พระท่านเจ้าได้ว่าบวชยากมากเขายังชวนให้บวชนะเนาะ ต้องพิจารณาตัวเองระดับหนึ่งนะ โอเคเล่าสู่กันฟังนะคะประวัติคุณสุก็เยอะแยะไปหมดเขาบอกว่าเป็นซีรีส์หนังยาวๆได้เลย หลายคนก็บอกว่าประวัติคุณสุหรือว่าเรื่องทุกข์คุณสุเนี่ยเป็นซีรีส์หนังยาวๆได้เลยนะคะนะแต่ทุกอย่างทุกอย่างในชีวิตนะคะมันเป็นช่วงนะคะคุณสุอยากใช้คำว่าช่วงของแต่ละชีวิตนะคะ ช่วงไหนที่กรรมเยอะเราก็ได้วิบาก ช่วงไหนที่บุญมันมารวมมันมาชงกันพอดีเราก็ได้เสวยบุญนะคะได้อยู่กับบุญได้มีความสุขนะคะมันเป็นช่วงของแต่ละชีวิตไม่ต้องคิดอะไรและทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วงผ่านเข้ามามันจะตั้งอยู่ระยะหนึ่งนะคะตั้งอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็จะผ่านไปนะคะก็จะเป็นอดีตนะคือเขาจะเป็นปัจจุบันนะคะเสร็จเขาก็จะเป็นอดีตแล้วเขาก็จะอนาคตใหม่ก็จะเข้ามาอยู่อย่างนี้อย่างนี้จนกว่าเราจะอะไรคะชาตะมรณะนะคะจนกว่าเราจะตายนะคะไม่มีอะไรนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะไม่ ไม่หย่อนจนเกินไป คือไม่หย่อนให้กิเลสจนเกินไปนะ ฝืนบ้าง แล้วก็ไม่เพ้อฝันนะคะ มโนจนเกินไปในอนาคตนะคะ ให้อยู่กลางๆเหมือนแล้วพระศาสดาเราสอนก็คือเดินเส้นกลาง ขณะที่เส้นกลางนั้นโรยให้ไปด้วยบุญ ให้ไปด้วยทาน ให้ไปด้วยศีล ให้ไปด้วยภาวนานะคะนะ <laughs> ถ้าเราทำได้นะ ชีวิตเราจะไม่มีอะไร มาทำให้เราทุกข์จนเกินไปนะคะนะทุกข์หรือสุขก็ไม่จำเป็นต้องยึดนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์วิ่งหนีความทุกข์ก็เหนื่อย พอสุขก็วิ่งตามความสุขซะจนโอ้โหกลัวกลัวมันหายไปอันนั้นก็เหนื่อยนะคะนะสุขหรือทุกข์อย่าไปยึดมันนะคะ ให้อยู่กลางๆและให้อยู่กับความพอดีของเรานะคะนะอันไหนที่เราช่วยมนุษย์ด้วยกันได้เราก็ช่วยเขา อันไหนให้ได้เราก็ให้นะคะ อันไหนที่พออยู่ได้เราก็อยู่ และหน้าที่อย่าทิ้งเด็ดขาดนะคะตราบใดที่เราไม่มีหน้าที่อะไรให้ทำเต็มที่ แล้วกุศลอันนั้นมันจะหมุนกลับมาหาเราเองนะคะ โอเคถ้างั้นคุณครูก็ฝากไว้นะคะ ฝากไว้ในเรื่องที่ว่าทำหน้าที่ของเราทำหน้าที่ให้ดีทำหน้าที่ทุกอย่างที่เราได้หัวโขนหรือได้ตำแหน่งในคำว่าสมมุติในการอยู่บนโลกนี้ของภพนี้นะคะภพหน้าไม่ว่ากันนะคะ แต่ภพนี้เราทำหน้าที่ให้ดี สิ่งที่ดีๆดีๆดีที่เราทำมันจะย้อนกลับมาหาเราเอง แล้วคนดีมันก็จะวนมาหาเราเอง ถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างนะคะ โอเคธรรมรักษานะคะ สวัสดีค่ะ